หนูว่าบางบางทีแล้วจริงๆแล้วแต่ละคนอาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่
ทุกคนเข้าใจหมดแต่เลือกที่จะไม่พูด ทุกคนรู้หมดแหละแต่เลือกที่จะไม่พูดไม่อยากให้มีปัญหา
อืมก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
พอพูดไปมันมีปัญหาแน่ๆแมนยูวันที่ไม่มีเซอร์อเล็ก
อืม
มันก็ยังยิ่งใหญ่ในความเป็นแมนยูอยู่เสมอคุมะจำไว้ พี่ยกตัวอย่างแมนยูเพราะพี่ชอบแมนยูมากอะพี่ไม่ชอบทีมอื่น
เออลุงหนูไม่รู้เรื่องฟุตบอล
ช่างมันเถอะ พี่ว่าไฮไลท์เขาน่าจะได้ใช้อ่ะ คุมะเหรอ
ถูกไหมใช่
โห อะไรติดขาปลิงใช่ไหม
<laughs> ปีนกับต้นไม้ติดขามาคุณลุง
ออกจากป่าได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว โอ้หนูก็เข้าเข้าออกออกไง
สบายดีนะ
สบายดีครับ คุณลุงเป็นไงบ้าง
ดีนะเรื่อยๆเลย
มาถึงก็มาเจอข่าวว่าคุณลุงไม่อยู่แก๊งแล้ว
เป็นยังไงบ้างอะฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เสียใจนะ เราทุกคนน่ะ รวมกันเพราะคุณลุง เรามีลุงเป็นจุดศูนย์กลาง และถ้าสมมุติว่าไม่มีลุง
อยู่กันได้ไหมล่ะ
ถ้าให้พูดอ่ะมันก็อยู่ได้
อืม
ใช่ แต่หนูไม่อยากให้พี่พะโล้เหนื่อย
ถ้าถามลุงนะ อยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็แยก ไม่ต้องมีอะไรกดดัน
หนูอยู่ได้ เพราะว่าหนูอยากอยู่กับทุกคนลุง แต่หนูไม่รู้ว่าทุกคนเขาจะมองเหมือนหนูไหม แต่แค่แบบว่า วันนี้หนูได้นั่งคุยกับพี่พะโล้ได้นั่งคุยกับพี่โจ
เป็นไงบ้าง
แล้ววันนี้พี่พะโล้พูดออกมา ก็เลยสงสารพี่พะโล้น่ะ
พะโล้พูดว่าอะไร
พี่พะโล้เปรียบเลยบอกว่า ถ้าคุณลุงเรียกทุกคนมาประชุม ก็คงจะสิบนาที แต่ถ้าพี่พะโล้เรียก ก็ยังคงจะอย่างต่ำสามสิบนาทีกว่าจะมารวมกัน
ลุงไม่ได้พูดอวดตัวเองนะ บารมีเราต้องสร้างเอง แต่เรามีบารมีเท่าไหร่แล้วเนี่ย คนอื่นเขาให้เรา
คือใช่ลุงหนูโอเคหนูเข้าใจ เพราะว่า เอาจริงๆทุกคนตีหิ้วมันก็คือมันเกิดจากการที่ลุงเรามารวมกันเพราะลุง เขาพูดกันตามตรงแล้วก็อาจจะ มันอาจจะฟังดูแรงนิดหน่อย ก็ เราอาจจะไม่ได้รวมกันเพราะพี่พะโล้ แต่ว่าในมุมอีกมุมนึงอ่ะ พี่พะโล้เขาเสียสละรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง แล้วเราทุกคนก็เลือกให้พี่เขาสานต่อเจตนาของคุณลุง
แต่ถ้าต้องอยู่เพราะสงสารน่ะ คิดกันใหม่เนอะ คิดดีๆ เอาจริงที่ลุงทำแบบนี้ลุงไม่ได้รังแกทุกคนนะ ไม่รู้เขาจะรู้ไหมว่าที่ลุงทำเพราะอะไร
ที่ลุงทำหมายถึงว่าที่ลุงวางมือใช่ไหมคะ
ใช่ บางคนเขาจะหาว่าลุงรังแก แต่ลุงไม่ได้รังแกนะ
ลุงอ่ะพูดอยู่เสมอพูดตั้งแต่อยู่เมืองเดิมแล้ว ว่าเราต้องอยู่กันเองให้ได้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีลุง
ใช่
เพราะว่าวันหนึ่งลุงจะกลับไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ลุงเคยพูดอย่างนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่หนูก็แค่ ถ้าเราเอาเอาใจมารวมกันไว้ตรงกลางเพราะลุงต่อให้ไม่มีลุงอยู่หนูก็ยังอยากให้เราเอาใจมาไว้รวมกัน ไม่ว่าใครจะเป็นผู้นำก็ตามนี่คือในความรู้สึกของหนูอะลุง อยากให้เรารวมกันเป็น family เหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะไม่มีลุง family ที่คำว่า family จริงๆ
ซึ่งถ้าทำได้จะดีมากเลย รอดูอยู่
แต่ก็เพราะว่าถ้ามัน ก็นั่นแหละแหละลุง <laughs> หนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงคือพี่วโรก็บอกว่าเราก็ยังเป็นเหมือนเดิม แต่
เป็นเหมือนเดิมไม่ได้หรอก
แต่ใช่แต่ถ้าคำว่าเหมือนเดิมคำนี้มันก็ต้องไม่ออก
ปลายเสื้อ
มันก็จะต้องไม่ออกมาจากปากพี่พะโล้
ทุกวันนี้มองซ้ายมองขวาลุงแทบจำใครไม่ได้แล้วอะ
ก็เหมือนหนูไงลุงเหมือนที่หนูบอกกับพี่พะโล้เหมือนกันบอกว่า คือคนอยู่ตอนตอนนั้นนะ อยู่เมืองเดิมก็คือคนอยู่ แลนแดงเยอะแยะเลย แต่ครอบครัวหนูหายไปไหนหมด หนูไม่ได้มีปัญหากับการพบเจอคนใหม่ๆ แต่หนูก็แค่อยากให้เรา ครอบครัวของเราอ่ะ
เชื่อไหมว่าคำพูดที่บอกว่าไม่ได้มีปัญหากับคนใหม่ๆนั่นแหละคือปัญหา เขาไม่ได้ผิดอะไรนะ
เขาไม่ได้ผิดอะไรใช่
ใช่เขาไม่ได้ผิดอะไร
ลุงเราเดินไปหลังโรงพยาบาลไหมเรารบกวนหมอก่อน
คุยตรงเนี้ยเท่ดี
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
โอเค <laughs> ก็พูดอีกอย่างหนึ่งอะลุงก็คือเหมือนเป็นเพื่อนของเพื่อนแต่ละคนใช่ไหมแต่พูดจริงๆหนูก็ไม่ได้สนิทใจกับทุกคน
ก็ถึงบอกว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรแต่เพียงแต่ว่า
ใช่ แต่ว่ามันก็ต้องให้เวลาให้พวกหนูทำความให้ให้ทุกคนทำความรู้จักกับครอบครัวของแต่ละคนเพราะทุกคนก็มีครอบครัวมา
ถูก
มันก็เลยไม่แปลกที่คุณลุงจะพูดแบบว่าเออเจอแต่คนที่แบบ ซ้ายขวาไม่รู้จักแล้ว เพราะว่ามันก็คล้ายๆหนูอ่ะเพราะหนูก็มีแค่ปู่ แล้วหนูกับปู่ก็อยู่ในแก๊งของคุณลุงด้วยกัน มาตั้งแต่ต้น แต่พอที่แบบว่าทุกคนเริ่มมีครอบครัวครอบครัวคนนั้นครอบครัวคนนี้เข้ามา มันก็ต้องให้ระยะเวลาให้หนูทำความรู้จักกับทุกคนด้วย แต่สำหรับหนูหนูก็ต้องเชื่อใจครอบครัวอันดับแรกก่อนอยู่แล้ว หนูน่ะคิดถึงวันเก่าๆนะลุง คิดถึงวันที่เรานั่งคุยกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรดี แต่หนูก็เข้าใจวันนี้พี่พาโลก็บอกว่า เออ มันเป็นเพราะว่าเรามาเริ่มต้นใหม่ที่นี่กัน มันก็ต้องใช้ระยะเวลา ทุกคนก็ต้องมีเป้าหมายในส่วนของตัวเอง มันก็เลยอาจจะแบบว่า แยกย้ายไปกลุ่มใครกลุ่มมันไปฟาร์มแต่สำหรับหนูหนูมองว่า เมืองนู้นหนูก็ฟาร์มได้ เมืองนี้หนูก็ฟาร์มไม่ต่างกัน แต่ทำไมเวลาที่ให้ครอบครัวมันน้อยลง
มันต้องจัดสรรดีๆ มันไม่ใช่ว่าทั้งวันทั้งคืนแบบนี้
หนูก็ไม่ได้ทั้งวันทั้งคืนนะลุง ก็มีแบ่งเวลาไปฟาร์ม
คิดดีๆคิดดีๆ ว่าทั้งวันทั้งคืนไหม บางบางวันลุงตื่นมาแล้วยังเห็นอยู่ในนั้นอยู่เลยอ่ะ
<laughs> อันนั้นก็ในนั้นสิลุง
ไม่ใช่ไหมก็
แต่ที่ลุงออกไม่ได้เกี่ยวกับว่าคนเยอะนะ มันแค่ถึงเวลาที่มันต้องโตเองแล้ว แล้วก็ลุงว่าถ้าเกิดลุงมาอยู่ตรงที่เดิม พวกเองก็จะไม่โตสักทีอ่ะ
ลุงอยากให้พวกหนูโตขึ้น หรือว่าลุงอยากให้คอนเซ็ปต์แก๊งเรายังเหมือนเดิม
ถ้าถามเรื่องคอนเซปต์แก๊งอ่ะ ลุงปล่อยอิสระแล้วนะ ลุงไม่เข้าไปยุ่งแล้ว ปล่อยเลย อยากจะบริหารด้านด้านไหน อยากให้ลองทำกันดู ลุงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตีหิ้วอีกแล้ว
งั้นหนูรู้แล้วล่ะว่าบางที ถ้า ถ้าเราจะเลิกพี่พาโลเป็นผู้นำก็ต้องเป็นในแบบที่เป็นพี่พาโล
ถูกต้อง
ไม่ใช่ลุง
ถูกต้อง
เพราะว่าตอนนี้หนูโอเคถ้าอย่างนั้นก็พอเข้าใจแล้วเพราะว่าตอนนี้มันเราเราอะไรทุกๆอย่างเรายังติดยึดติดกับลุงมากเกินไป
ถูกต้อง
ทุกคนจะต้องอยู่เพราะพี่พาโล หนูว่าเราน่าจะได้เปิดใจคุยกันกับคนในแก๊งสักวันหนึ่งก็ดี
ใช่ พูดกันตรงๆเถอะ ไม่ใช่อ้อมค้อมกันว่าไม่ติดนู่นไม่ติดนี่ ถ้าติดอะไรก็พูดไปเลย
อืม เพราะหนูรู้สึกว่าถ้าถ้าหนูอาจจะเพราะว่าเออหนูเพิ่งมาวันสองวันอะไรอย่างนี้เพิ่งกลับเข้ามาทุกคนก็ยังบอกว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมอันนี้หนูก็ไม่รู้
คนที่เข้าใจปัญหาจริงๆนะ เท่าที่ลุงเห็นตอนนี้นะ จาขอบ นัวเนีย คุมะ
นั่นน่าจะต้องเปิดอกคุยกันอันดับแรกว่าถ้าเราจะให้พี่พะโล้พี่พะโล้นำแก๊งต่อไปก็ต้องเอาใจมาไว้ที่พี่พะโล้ให้มากกว่านี้หรือไม่ก็ปู่สิงโต
ลองดูนะคุมะ ลุงอยู่แถวนี้แหละ มีอะไรก็โทรมา เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ขอเบอร์ลุงไว้หน่อยได้ไหม
เมมเบอร์ลุงนะ เพราะลุงไม่เมมเบอร์ใคร ลุงอินดี้อ่ะช่วงเนี้ย
เมมแล้วค่ะ
ครับ
ได้เลยขอบคุณคุณลุงนะคะ
ได้เลย
ต้องคุยกันจริงๆอ่ะ
ลองจัดการดูลองจัดการดู
<laughs> ไม่งั้น ไม่งั้นคำอยากคำตอบทุกอย่างก็ได้หมดอะไรก็ได้เหมือนเดิม
ถ้าถามมันไม่ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกอยู่แล้วมันต้องพูดคำอืม
ไม่มีใช่ ทั้งที่วันนี้พี่พอลโลก็พูดเองว่าไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าสิ่งที่ใช่มันก็คือปัญหาก็คือพี่พอลโลก็พูดเองว่าเออ
มี <laughs>
ก็ไม่มีอะไรก็ทุกอย่างเหมือนเดิม
ก็อย่างที่ลุงบอกนั่นแหละ ว่า สิ่งที่ทุกคนบอกว่านั่นไม่ใช่ปัญหานั่นน่ะคือปัญหา
ซึ่งนั่นมันใจความใช่มันคือปัญหา พี่พอลโลบอกว่าการที่ลุงไม่อยู่ไม่ใช่ปัญหาแบบเออแต่หนูมองว่านั่นแหละใจความสำคัญเลย ถ้าที่เราเคว้งเคว้งกันน้อยๆกันทุกอย่างตรงเนี้ย มันเป็นเพราะว่าอ่ะจุดศูนย์รวมคือลุงไม่อยู่ มันคือ point มันคือประเด็นเลย ถ้างั้นพี่พอลโลที่จะขึ้นมานำ ถ้าจะมาสานต่อลุง ก็จะต้องเป็นตี๋หิ้วในแบบพี่พอลโล
แมนยูวันที่ไม่มีเซอร์อเล็ก
อืม
มันก็ยังยิ่งใหญ่ในความเป็นแมนยูอยู่เสมอคุมะจำไว้ พี่ยกตัวอย่างแมนยูเพราะพี่ชอบแมนยูมากอะพี่ไม่ชอบทีมอื่น
เออลุงหนูไม่รู้เรื่องฟุตบอล
ช่างมันเถอะ พี่ว่าไฮไลท์ก็น่าจะได้ใช้อ่ะ
<laughs>
อย่าไปเครียดน้องเล่นเกมมันต้องสนุก ลองดูนะจะแอบดูอยู่ห่างๆมีอะไรก็โทรมา
ได้ค่ะ เดี๋ยวไว้เรื่องนี้หนูค่อยๆคุย กันก็น่าจะดีนะคะเดี๋ยวเนี่ยพี่เต๋าก็ออกตำรวจมาแล้ว พี่เต๋าก็ยังรู้สึกเลยขนาดพี่เต๋าเป็นตำรวจ
อืม
อืมบางทีคนนอกเขาอาจจะเห็นปัญหามากกว่าเราที่อยู่ข้างใน
ทุกคนรู้แล้วเหรอว่าเต๋าออก
รู้ค่ะพี่เต๋าออกมาแล้วพี่เอ็มก็ไปทำงานกับหนูเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
ใช่ อยากหน้าลุงเอาเหรอ ลุงไหนยังคอยดูพวกหนูอยู่เสมอ
เออมีคุณหมอไหมอ๋อ
บางทีหนูว่า ทุกคนอาจจะเหมือนยังตั้งความหวังอยู่ก็ได้ว่าสักวันหนึ่งลุงจะกลับมา มันเลยอาจจะทำให้เรา ไม่กล้าเรียกพี่พะโลอย่างเต็มปากว่าบอส
ก็ถึงบอกไงว่า บารมีเราต้องสร้างเอง ส่วนมีเท่าไหร่แล้วคนอื่นเขามอบให้เรา เราไม่รู้เลย
ว่า
เข้าใจค่ะ เพราะลุงก็เป็นแบบอย่างในของบารมีพาโบมาโดยตลอด แล้วบอสได้คุยกับพี่พาโลบ้างยัง
แต่หน้า
ยังไม่ได้คุยเลย บางอย่างไม่อยากให้ทิศทางเขาเป๋อะ อยากให้เขาลองดูก่อน
งั้นเดี๋ยวเรื่องที่หนูคุยกับลุงวันนี้หนูจะเก็บไปคิดดีๆก่อนละกัน เพราะว่าถ้าพูดมันน่าจะกระทบ มากๆด้วย หนูว่าบางบางทีแล้วจริงๆแล้วแต่ละคนอาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่
ทุกคนเข้าใจหมดแต่เลือกที่จะไม่พูด ทุกคนรู้หมดแหละ แต่เลือกที่จะไม่พูดไม่อยากให้มีปัญหา
อืม ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
พอพูดไปมันมีปัญหาแน่ๆ
มันก็คงจะต้องถึงเวลาที่เราจะต้องยอมรับปัญหานั้นแล้วใช่ไหม
ลุงไม่รู้
เอาจริงหนูมองว่ามันเหมือนเป็นการส่งมอบ เหมือนอย่างของแก๊งคุณปู่แก๊งแซ่ลี ตอนที่ปู่ มังกร ส่งแก๊งต่อให้ปู่สิงโตบริหาร
ถ้ามันอยู่ที่นี่อ่ะ มัน ให้พาโบดูแล บวกกับพ่อพาโบคือผบไว้ มันจะเป็นการ ดูไม่ดีเอาซะเลย
แก๊งอิทธิพลเลยค่ะ
อืม
ขนาดแค่ดูไว้เมืองนู้น
อย่าพูดถึงเมืองอื่นเลยลูกเอ้ยเอาเมืองเราเถอะ
โอเค เข้าใจค่ะ ขอโทษค่ะ คุณลุงไม่อยากให้พวกหนูมาเหนื่อยกับการสลัดภาพออก ต่อให้เราโตมาด้วยลำแข้งของเรายังไง แต่ถ้าลุงยังอยู่ ก็จะกลายเป็นว่าอาศัยบารมีลุงอยู่ดี
ใช่แล้วคนอื่นจะไม่กล้าเล่นกับเรา
อันนั้นหนูก็เข้าใจ
คุมะ
ค่ะ
ฟังลุงนะ ลุงง่วงแล้ว ลุงแก่แล้วเนาะ เอาไว้เราคุยกันใหม่เบอร์เราก็มีละ
ได้ เบอร์มีแล้วค่ะ <laughs> ลุงก็โพสต์ทวิตหาเนี่ยหนูจะอยู่ดึกๆได้
ได้ ไม่เข้าป่าแล้วเหรอ
<laughs> ไม่ได้เข้าแล้วค่ะ
ลุงจะดีใจกับแฟนคลับของเองเหลือเกิน กลับมาอยู่หลักร้อยแล้ว อยู่ป่าหลักหน่วยเลยนะ
<laughs>
ดูแลเขาหน่อย
ใช่ <laughs>
เจอกัน
เจอกันค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
<laughs>
ดี ๆ นะ
ต้องประคองอะไรกัน
ลุงทำอะไรอ่ะ <laughs> กอดให้หายคิดถึงต้องมีงับ เดี๋ยวทำงานต่อแล้วนะคะ <laughs>